จะอับโดราเอมอนตอน ฟังทุกอย่างให้เป็นเรื่องขำ โอ้ย อ้าว
นี่โดราเอมอนไม่มีมุกตลกขำๆบ้างเหรอ
อะไรอะฮะอยากฟังแต่เช้าเลยเนี่ยนะ
ก็วันนี้ถ้าจะไม่มีอะไรน่าสนุกเลยชะละ นี่เล่าอะไรขำๆให้ฟังหน่อยสิ
อ๋อ โอ้ยฉันน่ะไม่มีอะไรจะเล่าหรอก
เฮ้ยโดราเอมอนขี้เหนียว เฮ้ย
เอ้ยอ่ะเฮ้ย ช่วยไม่ได้นะถ้าอยากหัวเราะขนาดนั้นก็ใช้นี่เป็นไง จุกหูฟังขำกลิ้ง พอใส่จุกหูฟังนี่นะไม่ว่าฟังอะไรก็จะกลายเป็นเรื่องขำไปหมดทุกเรื่องเลย
เฮ้ย แค่ใส่ไว้ที่หูก็พอเหรอ
เออ
อืม
ไงสบายดีมา
อืม อืมอืมอืม
เออจะเหรออ๋อ
<laughs> สบายดีไหมอย่างนั้นเหรอ
อ่ะพูดแค่เนี้ย เหรอมันตลกขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ตลกขนาดนั้นไหมงั้นเหรอ
โอ้ได้ผลดีเยี่ยมเลยฮะแบบนี้ดีจังเลยฮะ
<laughs> เฮ้ยสนุกจังเลยการได้หัวเราะเนี่ยมันดีจังแฮะใส่ไว้สักพักก็แล้วกัน
โนบิตะ วันนี้มีงานเยี่ยมชมการเรียนการสอนนะ
จริงด้วยชมการเรียนการสอนนะ
โอ้ มีอะไรน่าขำหรือไงตั้งใจตอบครูเขาด้วยนะ
เข้าใจแล้ว
นี่ไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะนะ
โอ้ยพอเถอะครับผมขำจะหายใจไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย ปูดเลยผมไปแล้วนะครับ หืม อืม อ้าว นี่เป็นอะไรไปใจโกะ
คือว่านะปลาทองที่ฉันเลี้ยงไว้มันตายอ่ะ ทำไมต้องหัวเราะด้วยล่ะโนบิตะใจร้ายที่สุดเลย
เอ้า ไม่ใช่นะใจโก พอดีฉันใส่หูนี่เอง คือโอ้โห แย่แล้วถอดไม่ออกใส่แน่นเกินไปดึงยังไงก็ไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยโนบิตะ
เจ๊ จะจ้า
เฮ้ยจ้าเงย
โอ้ย
อ่ะฮะอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
พูดว่าเจ็บเจ็บด้วย
โนบิตะหัวเราะบนความเจ็บปวดโชคร้ายของเพื่อนได้ไง
โอ้ยขอร้องเลยอย่าพูดเลยนะมันขำอ่ะ
หน่อยนี่แกล้อเลียนฉันอยู่เนี่ยฮะ
เอ้ยพอทีเหอะพอที
ยังไม่หยุดหัวเราะอีกเฮ้ยโนบิตะแก นี่
เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บชะมัดเลย ดึงไม่ออกอะทำไงเนี่ย
สวัสดีสวัสดีนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนาย
สวัสดี
ค่ะ
แหมดี
ครับ
วันนี้มาดู
จังนะคะวันนี้มาเจอกัน
ค่ะดีใจ
ค่ะมาดูลูก
มา
จังค่ะ
เรียนนะคะ
ดูลูกเรียน
อืม
โอ้ยแย่แน่
ลูกผมเรียนเก่ง
งานชมการเรียนการสอนจะเริ่มแล้วต้องรีบถอดหูฟังออก
สวัสดีครับ
ค่ะ แม่ก็มาด้วยทำไงดีดึงไม่ออก
<laughs> อรุณสวัสดิ์นักเรียนทุกคน
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ต้องไปหัวเราะต้องไปหัวเราะ
ยืนตรง เคารพ
เคารพอย่างนั้นเหรอ
นั่งที่
ครูจะเช็คชื่อแล้วนะ
เช็คชื่อ อย่านะฮะ
ไอดะ
มาค่ะ
อิโอนุเอะ
มาค่ะ
อุเอดะ
มาค่ะ
ครับ
โกดะ
มาครับ
ไอ้โกด่ากันเหรอ
ทำไมมีอะไรแปลกเหรอฮะชื่อฉัน
เปล่า ไม่มีอะไร
ฮะ
พอได้เขาว่า
มาครับ
โมเนคำว่า
เอ๊ะ
เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
เพี้ยนไง
โนบิตะ
โนบิตะเหรอ เรียกโนบิตะด้วย
นี่
อะไรอ่ะ
เป็นอะไรของเขาเนี่ย
เด็กคนนี้
อะไร
คุณทำไมเป็นแบบนี้ฮะ
อะไรเนี่ยเขาเป็นอะไร
อะไรของเขาเนี่ยนั่นสิ
เสียมารยาท
<coughs> งั้นมาเริ่มวิชาคณิตศาสตร์กันได้นะ เปิดไปที่หน้า51วันนี้จะเรียนเรื่องเศษส่วนกันแล้วกันนะ
เศษส่วน
อะไร
เอาละเศษ35ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่
เฮ้ยโนบิตะ
เป็นอะไรตั้งแต่เมื่อกี้ได้แล้วบ้าเหรอ
พอทีอุ้ยได้โปรดอย่าพูดเลย
โนบิตะหัวเราะแบบนั้นแปลว่าเธอคงตอบได้อย่างนั้นสินะ ฮะ ดีมากงั้นออกมาเขียนที่กระดานสิ
นั่นน่ะลูกชายของคุณโนบิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เศษ35ส่วน10
ตายแล้ว
35ส่วน10เท่ากับ
หยุดทำเป็นเล่นได้
แล้ว
ครับ ขอโทษครับ เฮ้ย
นี่โนบิตะฉันได้ยินมุกตลกมาด้วยละ
เรื่องตลกอะไรนั่นนะไม่เอาอีกแล้ว
อ้าวฮะ
แล้วก็อย่าเพิ่งพูด
อ้าวเอ๊ะ
เพราะหูฟังนี่แท้ๆทำให้ฉันซวยแทบแย่มันหลุดเข้าไปลึกเลยเอาไม่ออกอ่ะ
เอ้ยอ้าวอุ้ยเดินมาที่จริงด้วยแฮะโอ้โหถอดยากจัง ไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะนะ
ก็เพราะงานช่วยออกทีได้ไหมล่ะ
ดีละมาฮึบ นี่แน่ กระเด็นไปแล้ว
เงา ฮะเอ๊ะ
ฮะ
ชิซุกะ
เอ้าอุ๊ยเดินต่อแบบไม่รู้ตัวเลย
ถ้าไม่รีบมีหวังกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่เลย
ไปเร็ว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 เฮ้ยอยู่ไหนล่ะ
ไป หายไปแล้วหายไปไหนแล้วเนี่ยฮะ
เอาชิซุกะ
ชิซุกะ
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วคลาดสายตาไปแล้วอ่ะ
พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเลือกผมเป็นผู้แทนแล้วล่ะก็ ผมจะทำให้ทุกคนได้อยู่ดีกินดี ถ้าไม่เชื่อก็ลองมองหน้าผมสิครับ จริงจังขนาดนี้ไม่มีทางโกหกแน่
พอเถอะนะ โอ้ยพอเถอะ
มองตาผมสิครับดูแล้วเหมือนคนพูดโกหกอย่างนั้นเหรอครับ
โอ้ยตลกจริงๆเลย
เรามันไม่เอาไหนจริง
ทำไมถึงได้รู้สึกตลกขนาดนี้นะ
ชิซุกะเหรอจ๊ะเขานัดไปดูคอนเสิร์ตกับคุณพ่อเขาน่ะ
คอนเสิร์ตอะไรล่ะครับ
ก็เห็นเขาพูดว่าเบโธเฟนกับโมซาร์ทอะไรนี่เหรอจ้า
ใจ
เบโธเฟนกับโมซาร์ทนี่มัน
เออ
ก็คอนเสิร์ต
เพลงคลาสสิกนะสิ แย่แล้วแย่แล้วต้องคือไปหัวเราะในคอนเสิร์ตแบบนั้น
อืม ฮะ
เงียบสิจ๊ะ เฮ้ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว
ถ้าวิ่งไปแล้วคงไม่ทันแน่เลยที่จะแสดงคอนเสิร์ตเป็นที่แบบไหนนะ
ก็เห็นว่าเป็น town hall ที่อยู่หน้าสถานีอะ
เหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน town hall ไหนล่ะ Town hall town hall เฮ้ย
การแสดงจะเริ่มในอีกสักครู่ค่ะ การแสดงเหรอ
หาห้องที่ว่าไม่เจอเลย
โอ้ยแปลกจังเลยฮะ
อยู่ไหนอะ
เร็วเร็วเร็วเฮ้ย
ขอโทษนะครับ ผมหา town hall ที่เขาจัดงานแสดงสดๆ ใหญ่ๆอยู่อะครับ
Town hall เหรอ อ๋อ ถ้าที่นั่นแล้วก็ อยู่นี่ไง
เอ๋ยเอ้ย อยู่ที่เล็กๆแบบนี้น่ะเหรอครับ ว้าย
อ๋อ
เริ่มไปซะแล้ว
ใจอะเร็ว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 เฮ้ยเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าสิเร็วเข้า เฮ้ยเฮ้ยจะ โอ้ลั่นเลย
เชียงชิซุกะนี่
สายไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหแย่แล้วเร็วโอ้ยโอ้ยเร็ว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 
ทุกท่านที่มากันในวันนี้นะครับ
จะเออ
ขอบคุณมากๆครับกับผม ก็คือโมซาร์ทล่ะครับ
และผมคือเบโธเฟนนะครับ
รวมกันเป็นคู่ขำยำเพลงคลาสสิกครับ
ตลกจัง
โนสแตคโต
ลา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 
เอ๊ะ
สเต็กคาโต
เพิ่งจะมีคนขำนี่แหละ
ดีใจจัง
เอ้ย ชื่อคณะตลกหรอกเหรอ
ชวนให้เข้าใจผิดชะมัด
ได้ยินว่าแฟนสาวของนายนั้นฟอร์ทิซิมอขึ้นใช่ไหม
พูดแบบปกติอ้วนขึ้นก็พอแล้ว
ชุดนอนของคุณตาเรียกว่าเฟอร์มาตา
พจมาตั้งหากเล่า
โอลาลาลา
โอลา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 พวกเราคือคู่หูคู่หาคู่ขำยำคลาสสิก